สวัสดีครับ ผมแชมป์ทิพกรนะครับ มาจาก BrandThink ครับ ก็ BrandThink จริงๆ เราเป็นบริษัทที่เริ่มต้นจากการเป็น production ก่อนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำหลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมขึ้นมา ตอนนี้ก็อยู่มาน่าจะ สิบหก ปีแล้วนะฮะ แต่ว่าหลัก ๆ คือของ BrandThink ตอนนี้ก็จะมีอยู่หลาย business unit ด้วยกันครับ มีการทำ media ที่เราเห็นเป็นเพจ BrandThink หรือว่า YouTube Channel BrandThink นี่แหละ แล้วก็มีการทำ cinema ด้วย มีการทำอีเวนต์แล้วก็ทำโปรเจกต์เป็นเอเจนซี่ให้กับลูกค้าองค์กรต่าง ๆ ด้วยครับผม คือ BrandThink เราทำงานโดยมีพื้นฐานที่เราเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์สามารถเปลี่ยนแปลงโลกเปลี่ยนแปลงสังคมได้หรือว่า creative change นะฮะแล้วเราก็ทำงานโดยที่เราเลือกโปรเจกต์ที่จะก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงบวกต่อสังคม หรือว่ามี positive impact เราเชื่อในการทำงานในแง่นี้ตลอดเวลา แล้วไม่ว่าจะงานที่เราจะทำอะไรก็ตามนะฮะในแง่ที่เป็นสื่อเป็นภาพยนตร์ หรือว่าเป็นอีเวนต์ต่างๆ เองก็แล้วแต่เราพยายามที่จะหมุนอยู่บนแกนนี้แหละ ก็คือเราเชื่อเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ เชื่อเรื่องของการร่วมมือกัน synergy กัน แล้วก็เชื่อเรื่องของ positive impact ครับผม ผมคิดว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในเรื่องเทคโนโลยีเรื่องแพลตฟอร์มต่างๆ มันเปิดโอกาสให้กับครีเอเตอร์หน้าใหม่ เข้ามาในวงการเยอะเหมือนกันดังนั้น คือการแข่งขันมันก็แน่นอนจะสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นทำให้ครีเอเตอร์ในยุคหลังๆ โดยเฉพาะในเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการใช้ท่าทาง หรือการใช้ วิธีการแสดงออกแบบที่มันมีนอกกรอบมากขึ้น เพื่อที่ว่าจะดึงดูดความสนใจแหละฮะผมก็คิดว่าเรื่องความคิดสร้างสรรค์มันก็นำไปสู่ innovation แหละ เรื่อง limitation เรื่องการแข่งขันนำไปสู่ innovation นำไปสู่นวัตกรรมครับ ความสนใจของผู้คนนะมันเป็นเรื่องที่ถูกแบ่งกระจายไปตามสื่อต่างๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าเราพูดถึงการเขียนหนังสือเมื่อก่อนเนี่ยคนก็อาจจะมีนักเขียนสัก หนึ่งหมื่น คนมั้งในประเทศไทยไม่เกินนี้ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราเขียนหนังสือเราต้องไปแข่งขันเพื่อแย่งชิงความสนใจจากผู้เสพสื่ออาจจะไปแข่งขันกับคน หนึ่ง ล้านคนหรือว่า สิบ ล้านคนก็ได้ เพราะว่าทุกคนก็พยายามที่จะสื่อสารออกมาทางนั้น ดังนั้นคือการที่จะดึงดูดความสนใจของคนเหล่านี้ได้ จะต้องใช้อย่างที่บอกแหละนวัตกรรมใช้วิธีการบางอย่างที่แปลกใหม่มากขึ้นนะฮะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องท้าทายในสังคมยุคปัจจุบัน จริงๆ ในปัจจุบันสิ่งที่คนพูดกันถึงมากก็คือเรื่องของ เอ ไอ เนาะคิดว่า เอ ไอ อ่ะมันมีทั้งส่วนที่มันแข่งแย่งแล้วก็เบียดเบียนงานของครีเอเตอร์ไปในบางส่วนอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเรื่องการวาดภาพเรื่องถ่ายภาพอะไรที่เราก็เห็นมีประเด็นในทางสังคมกันบ่อยๆนะฮะแต่ว่าในอีกเชิงหนึ่งมันก็มาช่วยงานของครีเอเตอร์เหมือนกันนะฮะก็สมมุติว่างานบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้ใช้ element ของความเป็นมนุษย์มากอ่ะเราก็อาจจะโยนให้ เอ ไอ ทำได้ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ต้องพัฒนาควบคู่กันไป สิ่งสำคัญในการสร้างสรรค์สื่อในยุคต่อไปน่าจะมีอยู่ สองสาม เรื่อง ผมคิดว่าเรื่องแรกคือเรื่องของตัวตนเป็นเรื่องที่สำคัญ คุณคือใคร คุณกำลังพูดอะไรกับใคร และถ้าจะดีมากถ้าสมมติว่ามีเรื่องนึงออกมาแล้วคนพอจะเข้าใจเลยว่าเออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องพูด อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรื่องที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กัน แล้วก็มีมีการพูดถึงมากขึ้นในปัจจุบันก็คือเรื่องของ การคำนึงต่อสังคมโดยรวมอะฮะแน่นอนว่าการที่เราจะ sustain ได้หรือว่าเราจะเราจะยืนยืนระยะใน โลกของโซเชียลได้ในโลกของ เค โอ แอล ในโลกของสื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการที่เราบอกว่าอยากแสดงออกชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ให้เกิดกระแสไวรัลมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนตลอดไปนั่นคือการที่เราคำนึงต่อสังคมเราเรายืนระยะแล้วก็พูดสิ่งเดิมไปเรื่อยๆมีความสม่ำเสมอในในแนวทางการพูดของตัวเองแล้วก็เป็นแนวทางการพูดที่ดีต่อสังคมมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับ จริงๆ BrandThink กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่นะครับก็คือตัวที่ชื่อว่า Think Face ที่เรารวมหลายๆ สื่อเลยแหละมีทั้ง Ad Addict มีทั้ง ซี ที ซี ทั้ง Documentary Club แล้วก็องค์กรอื่นๆอีกมากมายในการมาร่วมกันจัดรวมถึงพี่เหว่งพี่เติร์ดจากเทพลีลายกกำลังด้วยนะฮะมาร่วมกันจัดเป็นคล้ายๆงานเทศกาลซึ่งจะมีขึ้นประมาณเดือนกันยายนงานนี้ก็เป็นงานที่เราคล้ายๆโชว์ของเลยแหละคือทำทุกอย่างที่เป็นของ BrandThink แล้วก็ของเพื่อนๆเนี่ยให้มันเห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับงานก็จะมีประกาศขายบัตรเร็วๆนี้แหละก็ฝากไว้ด้วยครับ ใน BrandThink เองอะครับก็มี unit หนึ่งที่ชื่อว่า Thinkster แล้วก็มีบริษัทที่เราไปทำร่วมกับทางทางเทพลีลาชื่อว่า Mars Definition ซึ่งตรงนี้มันเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง เค โอ แอล โดยตรงเลย เค โอ แอล ที่เรานิยามเนี่ยมันจะต่างจาก เค โอ แอล ที่ที่บริษัทอื่นๆทำกันเพราะเราอยากสร้างความแตกต่างเนาะเราใช้คำว่า authentic เค โอ แอล คือ เค โอ แอล ด้านที่จริงๆแล้วแต่ละคนนะเขามีด้านที่เปิดออกเปิดออกให้สื่อเห็นอยู่แล้วแหละแต่ด้านที่เขาไม่ได้เปิดให้สื่อเห็นมันก็มีอีกมากมาย เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมไม่เอาด้านพวกนั้นที่จริงๆแล้วมันอาจจะน่าสนใจ เท่าๆกันหรืออาจจะมากกว่าด้านที่เขาเปิดให้สื่อเห็นก็ได้มาทำให้สังคมเห็นมากขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอาจจะเติมสีสันใหม่ๆให้กับวงการครีเอเตอร์แล้วกันครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น Thinkster เองเราเอ่อ เราทำแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มเรียนรู้ออนไลน์ที่เราเอาพวกครีเอเตอร์หลักๆเนี่ยมามาสอนอย่างเช่นบางคนมาสอนเรื่องการ แต่งตัวบางคนอาจจะมาสอนเรื่องการทำศิลปะแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยฮะก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้ผมคิดว่าแพลตฟอร์มตรงนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่งในการบอกว่า upskill ของครีเอเตอร์ที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ สิ่งที่ทำให้ BrandThink ยังสร้างสรรค์สื่อต่อไปครับเพราะว่าในโลกนี้มันมีเรื่องที่เราไม่รู้เต็มหมดเลยแล้วก็เรื่องที่เรารู้วันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้การที่เราอยู่ใน วงของ media วงของครีเอเตอร์ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันผลักให้เราต้องอยู่ในแนวหน้าของการรับรู้ตลอดเวลาแล้วกันทำให้เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา ผมคิดว่าการที่เราไม่หยุดนิ่งเนี่ยคือความสนุกในตัวมันเอง แล้วก็คิดว่าครีเอเตอร์หลายๆคนก็เป็นอย่างนี้แหละ คือบางทีการทำคอนเทนต์มันก็เป็นสิ่งเสพติดได้เหมือนกัน คือเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าบางคนอาจจะเป็นทุกข์มากกับการแบบเอ้ยต้องหาคอนเทนต์มาปั่นรายวัน แต่ว่าในความทุกข์นั้นมันก็มีความสนุกของมันซ่อนอยู่ใช่ไหมฮะว่าแต่วันนี้วันนี้มีเรื่องนี้สนุกวันนี้มีเรื่องนั้นสนุกอยากมาเล่าให้คนฟังจังเลย หรือว่าอยากสร้างอันนี้จังเลยคิดอันนี้ขึ้นมาได้อยากทำให้คนเห็นจังเลย ผมคิดว่าการวนลูปวัฏจักรแบบนี้แหละที่มันเป็นความสนุกที่ทำให้เรายังยังผลักวงการคอนเทนต์วงการครีเอเตอร์ไปข้างหน้าอยู่ครับ